อันนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ ช่วงนี้ก็หน้าฝน อย่าปล่อยลูกปล่อยหลานไปเล่นน้ำเด้อ
เต๋า เฮาไปใส่เบ็ด จัดไปเพื่อน ลืมบักจก ไป
เต๋า โตพาเฮามานาไผ
นาผู้ใหญ่บ้าน
เฮาสิบ่ถูกจับติ
บ่ยาก เฮาก็แค่เอาปลาไปให้เพิ่น เฮาก็บ่ผิด
ไปลุย
ไป
เออ เต๋า รอบก่อนโตก็สอบบ่ผ่าน รอบนี้ก็ใกล้สิสอบแล้ว โตสิเฮ็ดจั่งใด
โดยเฉพาะนักเรียนคนที่สอบไม่ผ่านในครั้งที่แล้ว มีเพียงคนเดียวในห้องเรียนนะครับ รอบนี้ให้ไปอ่านหนังสือ และสอบให้ผ่านเหมือนเพื่อนด้วย เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยแม็ก เฮาเฮ็ดจั่งใดวะ เฮาค่อยสิสอบผ่าน
อ่านหนังสือตั๊ว
บ่ยาก เฮาก็แค่เอาปลาไปให้ครูเพื่อแลกกับคะแนน ผลประโยชน์ลงตัว บ่ยาก
เต๋า มันเป็นสิ่งบ่ดีเด้ มันผิดกฎหมาย
เฮาก็ฮู้อยู่ เฮาบ่ได้หนังสือ เฮาเรียนบ่เก่ง แล้วโตสิให้เฮาเฮ็ดจั่งใด
โตคือบ่ลองพยายามเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิติวให้
ถ้าเฮาลองแล้ว ถ้าเฮาสอบบ่ผ่านล่ะ
โตเห็นปลามันบืนหาน้ำบ่ มันบ่รู้ดอกว่าข้างหน้ามีน้ำหรือบ่มี อย่างน้อยมันก็ได้ลอง
โอเค เฮาลองเบิ่งก็ได้
โตฮู้บ่ วิธีที่โตเฮ็ดน่ะ มันคือการให้สินบน
เฮาฮู้อยู่ ซุมื้อนี้เฮาคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อันนั้นปลากินแล้ว นี่ ปลาหมอ
ปลาหมอคางดำติ
บ้าติ
เต๋า ใหญ่ขึ้นมาโตอยากเป็นอิหยัง
เฮาอยากเป็นตำรวจ คือบ่เพื่อน
คืออยู่ คือตำรวจบ้าน
โอ้ ค้างเว้ย <laughs> ห่าแดกดัง แม็ก แล้วโตเด้
เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยเฮาอยากเป็นหยัง
เฮาคือว่าจั่งซั้นแหละเพื่อน คนเฮาต้องมีเป้าหมายเด้เพื่อน คนเฮาต้องมีคุณธรรมนำใจ ใช้ชีวิตให้พอเพียง ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตซะ
ชีวิตเฮาคือปลาในนาละ ยามเขาเอาเหยื่อมาล่อ ยามมันหิวมันก็กิน
เฮาว่ามันบ่ฮู้ดอกว่าอันใดดีบ่ดี แต่ปลามันก็เลี้ยงคนได้ เทิงยามมันเป็น เทิงยามมันตาย มีประโยชน์เบิด แต่คนเฮานี่ติ หาแต่ประโยชน์ใส่โตเจ้าของ
บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากิน
เฮาสิเฮ็ดอะไรดีกับปลาตัวนี้
เฮาก็ปล่อยมันซะ
โอเคเพื่อน
ชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกาย
โชคดีนะเจ้าปลา
เป็นฮอดประธานบริษัท
ไป กลับบ้าน
บ่ต้องขัด บ่ต้องแข่ง แต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพาเข้า พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดบ้านยาม